ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออเก้าอี้
แต่ของขออู้ไว้หน้าจุดนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับผมขอสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านครับขอต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่ Fishing Moshi V2 Channel ที่มีกู้อย่างที่ช่องรักบะหมี่ครับสไลด์ที่ V2 วันนี้ผมจะพานาทุกท่านไปเสริมฐานทัพของเฮาที่กลางน้ำกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเฮาอยู่กันหน้าที่อ่างเก็บน้ำหนองเรือนะครับผมกับแตงเต้าเนี่ยกำลังจะเข้าไปยังจุดหมายที่เฮาเคยไปตัวหน้าโฟมเตือนแล้วนะครับก็เพื่อจะไปแปลงลักนะครับหลังจากเตือนที่แล้วเนี่ยเราประสบปัญหานะว่ามันค่อนข้างจะโคลงเคงเล็กน้อยนะครับนี่คือจุดหมายของเรานะครับผมอยู่ตรงหน้าพุ่นนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีนะมาใส่ข่ายใส่อย่างกันแล้วนะ ไอ้เฮาก็หวังว่าคงจะมาไปโจนใส่ข่ายของเปิ้ลนะครับสำหรับของเฮานี่ก็ จะไปปักหลักไว้นะครับแล้วก็จะทำการออเหยื่อไว้นะแหมสัก 2-3 วันเฮาก็อยากจะมาลองกันนะครับ นี่อยู่กลางน้ำบรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศสุดยอดมากนั่งกัน2คนสบายสบายครับนี่ชิลมากครับนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาไม้ไผ่เต้าเพ่ครับตรงนี้ นะหลังจากที่เราขึ้นไปเอาไม้ไผ่ตอนนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางไปยังที่หมายกัน นะครับ ไปเดินทางกัน มาครับตอนนี้ขึ้นฝั่งจังหวะแรกกันแล้วผมกำลังจะไปหาเกาไม้ไผ่เพื่อไปปักหลักแปลงฐานที่มั่นของเรากันซึ่ง ฐานที่มั่นเราอยู่แห่งบะไกลแล้วครับ อยู่ปูนไม่ได้ไม้ไผ่นี่ก็จะเอายาวประมาณสัก2 วานะครับผมโอเคเจ้าตีเจ้าดินขอไม้ไผ่สักหน่อยเน้อสุภาพทำไม โอเค ท่อนเมื่อกี้น่าจะอยู่นะครับใหญ่มาก เสร็จไปที่เรียบร้อยครับโอ้ใช้เวลาพอสมควรเลยไปกันครับขึ้นเรือกัน โอ้ขึ้นแพกัน และแน่นอนครับว่าเราจะต้องลบแหน่งมาตัวนะเพื่อใส่แหน่งแบบขวางเต็มระบบเลย เราจะต้องหาทางลบเป็นตัวทางแบบก้าวไกลไขนะครับเราก็ทำในส่วนของเรานะแต่ถ้าเป็นมันยุ่งกับเราเราก็ไม่ยอมเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเราก็ ต่างคนต่างอยู่ ตัวไผ่ตัวมัน แต่งเต้าอยู่ลุ่มปุ่น แล้ว เหลือจานมาแล้ว
เอาไว้ยาวเอือก
มา โอเค โอเค โอเคเนาะ โอเคครับ ถึงเวลาขึ้นแพ เพื่อใส่ขวางให้แหละ
เออสองเส้น
แล้วเราจะตัดไปยังไงวะเนี่ย
สองเส้นเอาไกด์ขึ้นนะ แล้วก็พายไป
โอเคมีปัญหาเนี่ยแบบโหเป็นใส่แบบ200-300 เมตรเลยมั้งนะ โอ้มันใส่กว้างมากเราเข้าไปในบ่ ตอนหน้านี่จะเริ่มละมีแหน่งไปละเราจะต้องเอา ไกด์ขึ้นนะครับ เพื่อให้ลบแหน่งเปิดอันนี้น่าจะใจพายอ่ะน่าจะพายดีปะเนาะ อันนี้จะหมุนแบบไวที่สุดละปุ๊บแล้วก็จะยกไกด์ขึ้น
ขึ้นเลย
เอาขึ้นแล้วเนาะ
เออ ขึ้นแล้วมันก็
เอาขึ้นละ เฮ้ยเต้าพายแพเข้าไปครับ โดนเหรอ โดน
มาก่อน
ไปได้ก่อนนี่แล้วมันติดเหรอ
ฮะ
มันติดนี่
ขึ้นไหน
แป๊บนึงนี่เหรอ อึ๊บ เดี๋ยว ติดแหน่งเปิดมันติดเหรออ๋อติดไอ้นี่เฮาไปนึง โอเคไปได้ละ เดี๋ยวเหลือตอนนี้ หลังจากที่ไกลมาได้สักกำแล้วครับผมก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์ครับผม มีคนมาใส่ลายปุ้นเพิ่มแฮมประมาณ2คนนะครับใส่แหน่งนะบนหัวนี่ก็มี1คนนะครับ3คนนะครับเดี๋ยวนี้มีเท่าที่หันก็มีประมาณ4คน5คนนะครับที่มาใส่ไว้ต้นนี้นะ4-5 คนนะน่าจะคนละตีคนละเจ้ากันนะดูทรงแล้วน่าจะเป็นแบบนั้นนะมาครับตอนนี้ถึงเวลาเราจะต้องลงไปสำรวจฐานทัพเราละ รู้สึกเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวเล็กๆนะครับ โอ้ยฐานทัพเรา
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงฐานทัพเราแล้ว
ถ้าจอดอย่างนี้ก็ได้กันเนาะ
โอเคกล้องมา
ขยับมาขยับมา อึ๊บ อ้าว เย้ยจอด
ฐานทัพโจรสลัดของเรา
โอ้เก้าอี้ ตัวเก้าอี้ตั้งหลัง
ไหน
เก้าอี้
อ๋ออีกเขาไม่กลัวครับเขามีชูชีพเพราะฉะนั้นผมไม่กลัวหรอกนะ มันลอยได้ มันลอยได้ครับ
เอามันหมุนขวาง
แต่มันจะฮัดไข่หน่อยฮะ
เอามันหมุนขวาง
เอามันหมุนขวางเอาหมุนขวางไปทางไหน นี่ เอามันหมุนขวางนี่เนาะ
เออใช่
นี่เนาะ ไม่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเหลี่ยมมันมีที่นี่ไง
อ๋อใช่อันก็มาเอาไม้แท่งแรกมาจะปักตัวนี้ละตัวก็ยืนกับลูกลูกจะไปนั่งอย่างไง มันก็ไปจบสักทีดิ
ก็แม่หมูก็กำอันนี้อยู่อ่ะ อือหือ ไม้บาดมือนะจ๊ะ
ไหน
อะนะ
ลงอยู่ลงดูตอกไปเรื่อย
อุ้ย
บอกว่าเอาค้อนใหญ่ไป ทำฐานทัพโจรสลัดเนี่ย ลงอยู่ลงเรื่อยๆต่อไป
เดี๋ยวเอาอันใหญ่ก่อนเนอะ นี่ อันใหญ่ มาเอาไว้เข้าใกล้หน่อยดิ
อ่ะ
อุ้ย
เอามัดบนนี้ เดี๋ยวเอามัดบนนี้ เอามัดบนนี้เลย เอามาตีไปเลยเดี๋ยวจะได้ไปทำงานต่อ
กำ
ฮะ
กำ
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่งัดขลำ อะไร
ระวังมือ
คำนวณสมองมาผิดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรมา ถ้าเป็นอันนี้เราก็ ต้องพันแบบนี้ นี่ เพราะว่ามันไม้นี่มันอาจจะกรีดยางได้ ต้องพันเอะ อ่ะนี่โอเค ได้สองอันละแถมอันไปพี่ อันนี้ใหญ่สุด นี่ มาอันมา
เอาเปิ้นเอาให้เพมันอยู่ตรงๆกันเด้อ
ตอนนี้ตรงยังอ่ะ
มาหูตัวดูเลย
จะดูละตรงยัง
เอา ขยับไปตั้งหน้าหน่อยนึง
เอ๊ะ
เออ
ได้
โอเค
อันนี้ใหญ่มาก มา
ค้อนคออันใหญ่ เอาแล้วนะ จะต่อยแล้วนะ ปึก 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 อือหืออือหืออือหือ
เอามาสั้นลงไปได้
อืม
เอาชีพน้ำมันตื้นเนี่ยน้ำมันลึกเนี่ยโอเคครับนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการทำสมอเซตไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งสมอของเขานะครับในแต่ละอันเนี่ยค่อนข้างจะ มั่นคง <laughs> ค่อนข้างจะนะครับก็มีจุดแรกคือตอนนี้นะครับอันนี้นี่จะแน่นสุดเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นอันลายเพ่นะครับนะ ลายเพ่นี่จะควบ2อันนะครับไม้ที่ผมเอามามันสั้นไปหน่อยนะครับ จะมี ข้างนี้โอเค แล้วก็จะมีลายเพ่นะครับ ลายเพ่ก็จะเป็นตอนะฮะ นี่ นี่ฮะเป็นตอแบบนี้นะ แล้วก็จะมีลายพุ่นทำอันหนึ่งนะครับ ไม้ตรงนี้ยังโคลนแคงกันเลยนะ เนี่ยเหมือนว่ามันแบบค่อยอยู่นะครับ
ว่ามันขึ้นแล้วกันอ่ะ
ขึ้นแล้วเหรอนะ
โอ้ มันต้องตกลงไปเลิกๆ
มันต้องตอกไปลึกๆอ่ะเอาแบบเป็นทุ่นปืนน้ำได้ก็ดี ในเมื่อมันสมอบนน้ำมาได้ก็ปล่อยใส่ปืนน้ำมาเลย
<laughs>
อ้าวชูชีพหัดไข่โอ้ยตายเถอะ ผมสามารถขึ้นมาได้แล้ว ชีวิตไอ้เรื่อง ปัญหาเรื่องเดียวของผมเลยก็คือชูชีพฮัดไข่ครับมันนะ โคตรม่วนอะ อย่างอื่นเนี่ยมีปัญหาสักอย่าง นั่งพักดิสกรรมครับ สุดยอดเนี่ยจังหวะเนี่ย ไปไอ้เต้าใครเล่นน้ำก็ สนุกสนานนี่หนู นะฮะก็เป็นกิจกรรมเล็กๆครับผมสำหรับการทำศูนย์บัญชาการของเรานะครับ เดือนหน้าเขาก็สามารถขี่แพมาจอดแล้วก็มัดได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการแปลงสมอในอาจจะเอาสมอมาทวงตัวสักอันสองอันนะครับสำหรับงานหน้านะ ซึ่งงานหน้าเนี่ยก็น่าจะเห็นสักประมาณ 3-4 วันต่อจากนี้นะครับเราก็น่าจะมาลองกันนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือโม่งเราเนี่ยยังมาแตกเตือนนะครับแต่ของขออู้ไว้หน้าจุดนี้เลยนะฮะเรามาก้าวก่ายกันเนาะถ้าเปิดอยู่โซนของเปิดเราก็จะไปยุ่งนะครับถ้าเปิดมาโซนของเรา มาใส่ที่ที่เราแปลงไว้เราก็ลื้อนะครับแค่นั้นแหละครับมันก็มีอย่างนักนะสำหรับหมายนี่มีปลาใหญ่เฮ้ยคนหายนักครับ จุดที่เราอยู่กันนี่ค่อนข้างจะเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะฮะมันจะมีปลาโคนะครับแวดเลยนะ แวดเลยนะครับตอนนี้มีใครอยู่บนแพเลยนะ กว้างมากครับอยู่ได้3-4 คนพุ่นตอนนี้ผมนั่งอยู่หัวแพไปนะครับปล่อยแต่งเต้าเล่นไปสักพักก่อนนะ
สวัสดีเจ้านานะ วันนี้ว่าแต่งจะปานานะไปแอว ว่ายน้ำไปแอวจะ ไปดูปลาโค <laughs> ไอเจ๊กอยู่นี่กำลังผสมอาหารอยู่เจ้า ไปแล้วนะ
ไปเที่ยวไหนก็ไปเลย
<laughs> ไปแล้ว มาดูขี้โคกัน แต่นี่จะมีต่อกันเดี๋ยว เดี๋ยวว่ายไปก่อน โอ้ แต่นี่มีต่อ
เป็นยัง แล้วลุงไปไหนมายลาบกับเป็นยังไง
เป็นไม้ยลาบ
หนักกว่า หนักมากเลยเหรอ
เป็นไม้เลย
เหรอ
ไม้เลี่ยมๆไม้แบบไม้อย่างขึ้นมาอีเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่
มาเนี่ยครับ บักใกล้บักไกลนะ ใกล้ๆแถวเนี้ย ไปแตงเต้าถึงเวลากลับบ้านของเราแล้วไปขึ้นมาปุลุกกุ๊กกิ๊กขึ้นมา
<laughs>
ไอ้เต้าน้ำหนักมันจะเป็นโอ้โหตัวใดก็ดีนะไปนั่งเฮ้ยนั่งแล้ว
โอ้ย10 กว่า10เบา
ไปอยู่เฮ้ยแล้ว
เด็กกบ
ดูครับ ในยามที่เราจะต้องกลับบ้านกัน ผมสามารถนอนได้เลยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ ผมสูง160นะครับ164 65เนี่ยประมาณนั้น นอนได้สบายเลยครับ มา
ตัวก็จะถึงแล้ว ลูกนึง
จะถึงไหนเหรอไหน จะถึงไหนแล้วเหรอ
โอ้ย
เฮ้อ เตียวเอ๊ะแกเตียวบ็อกเซอร์แล้วลูกเอ้ย นะฮะนะสำหรับในทริปนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามซีรีส์หลิวบนแพนะครับผมสำหรับทริป V2 ก็เป็นทริปที่ง่ายๆนะฮะชีวิตประจำวัน ถ่ายอะไรยังก็ได้นะครับสนุกสนานกันไปนะครับผมตามภาษาเลยนะแฮม3วันนะ เราจะปิกมาดูกันหน้าที่หมายแห่งนี้นะครับผมโดยการเอาเบ็ดมาโตยนะสำหรับในแฮม3วันนั้นก็จะเป็นงานชิงหลิวมาแน่นะครับน้าโฟมอาจจะมาโตยนะแต่ถ้าน้าโฟมไม่ได้มาก็จะมากัน2คนแต่งเต้าผู้เฝ้าขนมนะครับแล้วเรามาลองลุ้นดูว่า ใน3วันนั้นน่ะปลาจะเข้านะครับหรือว่าจะบ่มียังเข้าเลยนะครับผมต้องลองลุ้นกันดูครับผมสำหรับที่วันนี้ผมกับแตงเต้าก็ต้องขอสวัสดีครับไปพบกันใหม่นะครับผม
สวัสดีค่ะ